อ่ะสมมตินะสมมติ สมมติอ่ะหนูเย็บเสร็จแล้วอันนี้อยู่ข้างในหมดแล้วนะ หลังจากนั้นหนูต้อง order ฟิล์ม chest เอ็กซเรย์
อืมตำแหน่งถูกไหม
เออเพื่อตำแหน่งถูกไหมรูสุดท้ายรูพวกเนี้ยเราจะเห็นในเอ็กซเรย์เออรูสุดท้ายมันต้องอยู่ในปอด เออ
อืม
อาจารย์อาจารย์เอ่อออสกี้ก็ถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่าไออ่าเคสที่เราใส่มันมัน work แล้ว
ก็ต้องเอ็กซเรย์ซ้ำ
ก็คือ เออ ใช่
อืม
กับสองก็คือดูลมในขวด
เอาปูดปูด
เออปุดไหมใช่ไหมคะ
ต้องรอให้คนไข้ ไอหรือพูดอะไร
เออใช่ไอ แล้วก็อันถัดมาคือการ off ICD สมมติว่าผ่านไป สามสี่ วันและลมมันไม่ปุดและคนไข้หายเหนื่อยละ โอเค
มีด มีด
ก็ทำยังไงล่ะ สมมติอาจารย์บอกเออน้องนักศึกษาแพทย์ไป off ICD ให้ให้ให้หน่อย เตียงนี้เตียงนี้ วิธีการก็คือหนูก็ แกะพลาสเตอร์ใช่ไหมคะ สอนคนไข้ก่อน เออโทษก่อนแกะพลาสเตอร์สอนคนไข้ก่อน คุณลุงตึ๊กตึ๊กชื่ออะไร เดี๋ยววันนี้หมอขออนุญาต off ICD นะ เอาสายระบายตรงนี้ออกให้นะ เพราะว่าเอ่อ น้ำหรือ หนองหรือลมของคุณลุงอาการดีขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ สอนคนไข้ด้วยการที่หายใจเข้าออกลึกสองสามครั้ง เข้าลึก ออกลึก เข้าลึกออกลึก เข้าลึกออกลึกสามทีใช่ไหมเสร็จปั๊บเราก็ โอเค แกะ พลาสเตอร์เหนียวๆออกที่มันแสนยากลำบากนึกภาพมันจะติดไอ้ตรงเนี้ยติดงูเยอะแยะกว่าจะแบบอันนี้ได้
อืม
แต่มือหนูก็ต้องพยุงไอ้ กลุ่มก๊อซตรงนี้ไว้ก่อนนะ อย่าให้มันหลุดใช่ไหมคะมุดหนูแกะพลาสเตอร์ออกละ
อื ม
แล้วหนูก็ต้องอ่าตัดไหม ตัดไหมถูกไหมเมื่อกี้ที่เราตัดไหมกัน paint เบตาดีนแล้วก็ตัดไหม พอตัดไหมเสร็จปั๊บ อ่ะคุณลุงเอาแบบหายใจแบบที่เมื่อกี้สอน หายใจเข้าลึก ออกลึก เข้าลึกออกลึกอ่ะพอเขาเผลอหายใจเข้า กั้นสุด
รีบดึง
รีบดึงออก
อ๋อ
อืม
แล้วถ้าหายใจออกแล้วต้องดึงนะฮะ
ถ้าหายใจออกดึง เวลาเราเจ็บ เราจะหายใจเข้า มันก็จะซักลมเข้า
อ๋อก็เลยให้ให้สุดแล้วค่อยดึง
เข้าใจไหม ใช่
เขาจะได้เข้าไปอีกไม่ได้แล้ว
คนเราเวลาหายใจเข้าลึกแล้วเออ มันจะลึกอีกไม่ได้แล้วเข้าใจไหม
อ๋อเขาก็จะออกแทน
อืม
ต้อง
ไม่งั้นก็ช่วงที่เขากั้นไว้
ต้อง
เออให้เขากันได้ไหม
ก่อนได้ไหม หายใจเข้าลึกๆกั้นไว้ก่อนขอสองวิ
ใช่ ก็คือหายใจเข้าลึก อ่ะ กั้นไว้นะ กั้นไว้นะ กั้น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 
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
เพิ่มกำลมเข้าปอด
โอเคไหม อืมอันนี้กลุ่มที่แล้วพี่ไม่ได้สอนไม่ได้สอนตรงนี้ ก็อันนี้คือเทคนิคการ off ICD แล้วก็พอ off สายหลุดมาแล้วตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าสมมุติถ้าเราปล่อยให้มันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มัวแต่เฮ้ยวาสลีนก๊อซอยู่ไหนวะ
รั่วอยู่
อันนี้อุด
คนไข้ซักเข้าไปแล้ว พอฟิล์มออกมาเอ้าทำไมแย่กว่าเดิม staff ว่าเราอีกว่าออกไม่ดีนึกภาพไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอุดเอาไว้
อืม อ๋อ แล้วเย็บไหมฮะ
เย็บปิดไหม
เย็บค่ะเย็บ
เอามืออุดก่อนแล้วก็
เย็บปิด
แล้วแต่เคสแต่พี่ไม่เย็บ
อ๋อ
อ่าไม่เย็บเพราะว่านี่ไง เพราะว่าเห็นเทคนิคการตัดไหมพี่ไหม พี่ไม่ได้ตัดเอาหมด พี่ยังเหลือไหมเดิมที่พี่เย็บเอาไว้อะอยู่ที่ตัวคนไข้ พี่เอาแค่สายออก
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคนอื่นเขาตัดที่ skin น่ะ ก็ต้องมานั่งเย็บใช่ไหม แต่พี่อะตัดที่ระหว่างสาย
อืมก็จะติดอันนี้
เออตรงเนี้ยก็ยังมีสอง
อืม
stitch อยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วแค่เราก็ใช้ผ้าก๊อซปิดวัสลีนก๊อซก่อนนะหนึ่งชั้นถูกไหม
อืม
แล้วก็ผ้าก๊อซอีก แล้วก็
อืม
ฟิกซูมูพลาสเตอร์เหนียวเนาะทันไหมโอเค
จบ
มันมันก็ยังมี stitch อยู่ และอีกสักเจ็ดวันสิบวันก็ค่อยตัด
อืม
เหมือนเดิม off สาย ICD เสร็จก็ต้อง clean chest อีกทีหนึ่งใช่ไหมอืม
ว่าไม่มีลมเข้า
อืมว่าปอดมัน expand ดีแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
โอเค
ทันเหรอทันมาทำคนแรก